สวัสดีครับ อ่าวันนี้มาไลฟ์ ติดตั้งแก๊สใน อาร์ บี ยี่สิบห้า อ่ะ Cefiro เอ สามสิบเอ็ด เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบห้า ดี อี ที Turbo นะครับ เดี๋ยวเข้าไปคุยในรถดีกว่าเสียงดังนะครับอันนี้เอามาลองเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค อ่า อันนี้รีวิวให้กับเจ้าของรถเนาะมีอะไรบ้างนะครับคันนี้ ติดตั้งแก๊สนะครับ เครื่องยนต์ วางเครื่องมาใหม่นะครับ อาร์ บี ยี่สิบห้า ดี อี ที อยู่ใน skyline สี่ประตูนะครับแรงม้าเยอะเอาพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ ก็ปัญหาที่เราพบเจอตอนเดิมที่เป็นน้ำมันมาเจ้าของบอกวางใหม่ๆก็วิ่งดีนะครับโอเคอยู่แต่หลังๆนี่วิ่งแย่ลงแย่ลงนะครับส่วนตัวได้ลองเอาไป test น้ำมันดูน้ำมันในเหยียบไม่ไปนะครับรอบไม่ขึ้นต้องรอรอบเลยนะฮะหลังจากที่เราได้ติดตั้งแก๊สเรียบร้อยแล้วเข้าไปอ่านต่างๆเนี่ยเข้าไปเก็บข้อมูลต่างๆสรุปว่าน้ำมันตอนนี้นะครับ การฉีดเชื้อเพลิงเนี่ยมันไม่เพียงพอน้ำมันบางนะครับได้เลยสอบถามเจ้าของว่าไปทำอะไรมาบ้างเขาบอกว่าเขาไปเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ มานะครับตั้งแต่ใหม่ๆตอนแรกๆวางเครื่องใหม่ๆก็วิ่งดีๆนะครับขับไปขับมาก็วิ่งดูแย่ลงแย่ลงแย่ลงแต่เจ้าของก็ไม่ได้แบบขับเร็วแรงอะไรมากนะครับแต่นี้ตามติดบูตติดบูตอะไรมันไม่มาเลย นะครับแล้วก็เลยดูเป็นที่ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงที่มันไม่สามารถฉีดจ่ายเชื้อเพลิงได้ตามที่เครื่องยนต์ต้องการนะครับในนี้เราพอนี้มาติดตั้งแก๊สปั๊บผมแล้วเราทำระบบแก๊สเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ระบบแก๊สสามารถ set up ปรับจูนวิ่งป้าดเหยียบติดเท้าเลยฮะยันรอบ redline ได้เลยนะครับส่วนผสมนี่ได้ตามรอบทุกอย่างตลอดเลยนะครับแสดงว่าหัวฉีดน้ำมันเนี่ยมีปัญหานะครับอันดับแรกที่ผมจะแนะนำลูกค้าไปทำคือไปเปลี่ยนน้ำมันจาก อี ยี่สิบ เป็นน้ำมันเป็น เก้าสิบห้าแก๊สโซฮอลก่อนนะครับแล้วเข้ามาตรวจวัดค่าการทำงานของน้ำมันเทียบกับค่าการฉีดน้ำมันอีกทีหนึ่งถ้ามันดีขึ้นก็อาจจะใช้หัวฉีดชุดเดิมไปก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนหัวฉีดเพราะทางช่างเคยเจอหรือหัวฉีดออกมาแล้วเนี่ยหัวฉีดมันเจอน้ำมันพวกเอทานอลผสมนะครับมันกัดทำให้ตัวกรองด้านบนหัวฉีดเนี่ยมันทะลุผุกร่อนลงไปนะครับทำให้มันเข้าไปอุดตันค้างการทำงานของหัวฉีดก็เลยไม่ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับฉีดไม่เต็มที่ก็เลยทำให้มีปัญหานะหลายๆคันก็จะเดินไม่เรียบด้วยซ้ำไปนะครับคันนี้ก็เร่งไม่ได้เลยน้ำมันเร่งแบบไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายดีเดี๋ยวร้ายครับแล้วกดไปก็ไม่มานะครับแต่ตอนนี้เราทำแก๊สปั๊บก็จ่ายเชื้อเพลิงได้ตามการทำงานของกล่อง อี ซี ยู ของ Skyline ตัวนี้ที่ต้องการนะครับ set up ปรับจูนวิ่งจูน ซัดทุกเกียร์มาแล้วเมื่อกี้ไล่ไล่ทุกโหลดมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวปลายสองร้อยกว่านี่สบายๆ นะครับอันนี้ก็เก็บงานให้ลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าต้องพัฒนาปรับปรุงต่อไปอาจจะเปลี่ยนออกซิเจนเซอร์หนึ่งตัวนะครับเป็นของใหม่ที่มีประสิทธิภาพสมบูรณ์กว่านี้อันดับสองก็จะเป็นเรื่องหัวฉีดเนาะน้ำมันที่ถ้าถ้าต้องการใช้น้ำมัน แบบสมบูรณ์ก็อาจจะต้องไปปรับปรุงให้มันทำงานดีขึ้นแต่ถ้าไม่ก็อาจจะคงแบบนี้ไว้ไปก่อนก็ใช้แก๊สเป็นหลัก น้ำมันก็ไว้เป็นตัวสำรองไปแค่ประมาณใช้ได้นะครับอันนี้ก็จะเก็บรีวิวให้ลูกค้าเนาะส่วนเดี๋ยวรูปอะไรต่างๆเนี่ยจะลงไว้อยู่ใต้คอมเมนต์ในในคลิปนะครับให้เป็นเป็นรูปแบบดูถ้าท่านใดมีสนใจยังไงก็ลงไปดูในในตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะไลฟ์เก็บ งานให้ลูกค้าก่อนนะครับให้ลูกค้าจะได้เอาไปใช้ได้เพราะว่าคันนี้ก็กินโลละสี่บาทห้าบาทนะแล้วว่าเครื่องยนต์มันแรงมากนะครับถ้าเป็นแก๊สก็น่าจะประมาณไม่เกินสองบาทนะครับบาทกว่าๆสองบาทนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วท่านใด <coughs> มีปัญหาอะไรโทรเข้ามาเลยศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้านะครับรับดูรับแก้ไขรับติดตั้งนะครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับมาหาช่างเสริฐได้เลยโอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ